สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับทางตำรารถนะครับก็ได้รับการติดต่อนะครับจากสมาชิกท่านหนึ่งนะครับในช่องว่าให้ไปดูรถให้หน่อยนะครับหารถให้หน่อยประมาณนั้นนะครับ ก็คือสเปคนะครับต้องการเป็น Toyota Vigo Champ นะครับขอเป็นแบบแคปเอาแบบราคาไม่สูงมากนักนะครับราคาไม่สูงจนเกินไป แต่ว่าเงื่อนไขก็คือสภาพต้องดีด้วย ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าโจทย์ค่อนข้างยากนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ แต่ว่าทางตำรารถนะครับก็พยายามนะครับไปหามาจนเจอนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะตรงสเปคร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับ ยังไงก็ต้องรอดูจากรีวิวด้วยนะครับ สำหรับสมาชิกท่านอื่นๆนะครับที่เคย request เข้ามานะครับหรือว่าจะเป็นโทรมาสอบถามพูดคุยนะครับเกี่ยวกับรถที่อยากได้นะครับ ตรงนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่ยังไม่ได้ดูนะครับ แต่ว่าทางช่องเองนะครับก็จะพยายามไปหามาให้ดูอย่างแน่นอนนะครับ อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ อย่าเพิ่งนอยนะครับกับทางช่องนะครับ การันตีนะครับว่าจะไปหามาให้ได้ดูอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็เป็น Toyota Vigo Champ นะครับโฉมปี สองพันสิบสี่ นะครับจากภายนอกนะครับที่เดินดูรอบๆนะครับคร่าวๆก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมาตรวจเช็คเกี่ยวกับสีของเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะมีตรงไหนที่เป็นตำหนิหรือเปล่านะครับสำหรับตรงนี้ นะครับจากที่รีวิวตั้งแต่ฝากระโปรงนะครับลงมานะครับ สียังเป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ เสียงใสมากนะครับ กันชนหน้ายังดูดีอยู่นะครับ ก็จะมีตำหนินิดๆนะครับ ตรงด้านล่างมุมซ้ายนะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตรงนี้ ทางด้านแก้มซ้ายครับ ฝาบานประตูทางด้านนี้นะครับรวมไปถึงตรงนี้ด้วยก็ยังโอเคครับ เสียงยังใสอยู่นะครับ สีค่อนข้างสวยนะครับ ยังคงความสดอยู่นะครับของรถ คันนี้นะครับ มุมไฟด้านหลังโอเคนะครับ ฝากระบะนะครับ ลองปิดเปิดดูนะครับ สนิทดีนะครับ ปิดเปิดง่ายนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ยังยึดเกาะได้ดียึดแน่นอยู่นะครับ ทางแก้มด้านนี้นะครับ ก็ยังเสียงใสอยู่นะครับ การันตีนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ จากที่รีวิวสีภายนอกนะครับ ถือว่า โอเคเลยนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากความเดิมความใหม่ของเขานะครับ ไม่มีชนแน่นอนนะครับ ยังไม่เคยทำสีนะครับ เสียงค่อนข้างบางนะครับสำหรับสี โอเคครับสำหรับภายนอกนะครับ ทางช่องให้คะแนนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับสำหรับตรงนี้ ตรงฮูดก็ยึดเกาะดีนะครับ ลองโยกลองดึงดูขยับดูนะครับ ก็ยังมีความแน่นหนาอยู่นะครับ ไม่ได้มีชำรุดแต่อย่างใดเนาะสำหรับตรงนั้น บานประตูนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเคาะสีดูแล้วเสียงยังบางอยู่นะครับ ตรงด้านบานประตูนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปตรวจเช็คอะไรเยอะก็ได้นะครับ เนื่องจาก ถ้าสีมันบางก็แสดงว่าเขาก็ไม่เคยทำสีมานะครับ ถ้าไม่เคยทำสีแสดงว่าไม่เคยชนนะครับ ก็บานประตูก็ยังปิดเปิดสนิทดีนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จริงๆไม่ต้องจำเป็นต้องแกะดูก็ได้นะครับ ตรงเขาเรียกว่าตะเข็บรอยเชื่อมนะครับ เนื่องจากอย่างที่บอกไปนะครับบานประตูยังปิดเปิดสนิทดีนะครับ แล้วก็เสียงที่บานประตูนะครับ ยังเป็นเสียงใสๆนะครับ สีเดิมนะครับ ไม่หนาแต่อย่างใดนะฮะสำหรับที่ปิดเปิดกระจกตรงนี้นะครับ เจาะมาทำใหม่นะครับ ก็ใส่เพิ่มนะครับ ของเดิมน่าจะเป็นมือหมุนนะครับ จริงๆนะครับ Vigo Champ คันนี้นะครับทางช่องเองก็ไม่ได้มีข้อมูลลึกขนาดนั้นนะครับว่าปี สองพันสิบสี่ นะครับยังเป็นกระจกมือหมุนอยู่นะครับประมาณนั้น แต่ด้วยความที่ว่าไปสอบถามข้อมูลมานะครับกับทางทีมงานที่อยู่ Toyota นะครับก็ให้ข้อมูลมาว่าก็มีนะครับก็จะเป็นรุ่นโลที่สุดนะครับของตัวนี้ ส่วนทางด้าน Open Cap เมื่อสักครู่นะครับก็โอเคนะครับปิดเปิดสนิทดีนะครับไม่มีจุดไหนที่ชำรุดเสียหายแต่อย่างใดนะครับ คอนโซลด้านหน้าโอเคนะครับ ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับก็จะมีคราบนะครับที่เบาะนะครับคราบเปื้อนนะครับที่มีตำหนินิดหน่อยนะครับคอนโซลกลางโอเคนะครับ ถือว่าพร้อมใช้งานนะครับสำหรับภายในของ Toyota คันนี้ครับ ครับทีนี้ก็มาดูช่วงล่างกันบ้างนะครับสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้นะครับ จากตรงนี้นะครับแหนบโอเคนะครับโช้คโอเคครับเพลาขับ กระบะนะครับน็อตยึดกระบะโอเคครับแชสซี โอเคครับก็จะมีคราบเปื้อนอ่าเป็นธรรมดานะครับสำหรับรถใช้งานนะครับ ท่อไอเสียนะครับโอเคนะครับไม่ได้มีผุนะครับ ถือว่า ยังคงความเดิมอยู่นะครับสำหรับช่วงล่างนะครับทางช่องก็ให้คะแนนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกเช่นกันนะครับสำหรับช่วงล่าง ครับมาถึงห้องเครื่องนะครับรวมไปถึงเครื่องยนต์ด้วยนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับจากที่ดูๆนะครับห้องเครื่องนะครับยังมีความ สวยอยู่นะครับแล้วก็ความเดิมอยู่นะครับสียังคงดูแจ่มอยู่นะครับแล้วก็ไม่มีจุดไหนนะครับในห้องเครื่องที่ผุเลยนะครับ คานหน้าโอเคครับ ยังอยู่ในเกณฑ์เดิมโรงงานนะครับเพจตรงนี้ยังครบอยู่นะครับ แก้มด้านซ้ายโอเคครับขวาก็โอเคครับ ทางด้านนี้โอ สายไฟปลั๊กอิน ตรงนี้ดูใหม่มากนะครับสำหรับคันนี้ถือว่า ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับสำหรับห้องเครื่องรวมไปถึงตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับทางด้านนี้ก็โอเคนะครับยังมีความใหม่นะครับท่ออ่าพวกท่อทางเดินนะครับต่างๆตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับ ยังดูใหม่อยู่นะครับ ท่อทางเดินไอเสียนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าตรงนี้ทำมาใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่คุ้นตานะครับสำหรับของเดิมนะครับตรงนี้ อืมโอเคครับถือว่าพร้อมใช้งานนะครับด้านหลังเครื่องก็ไม่มีน้ำมันซึมหรือว่าไหลออกนะครับเป็นคราบน้ำมันแต่อย่างใดนะครับถือว่าพร้อมใช้งานมากๆนะครับสำหรับตรงนี้ ฝากระโปรงนะครับอย่างที่เรียนไปนะครับตรงฮูดนะครับก็ยึดเกาะดีนะครับยังเป็นของเดิมโรงงานทั้งบานเลยนะครับสำหรับตรงนี้ ทีนี้มาดูสรุปกันครับว่าเจ้ารถคันนี้นะครับของมีตำหนิค่าซ่อมไหมนะครับหรือคุ้มหรือเปล่านะครับถ้าหากจะซื้อไปใช้งานนะครับสำหรับคันนี้ เบื้องต้นนะครับสำหรับสีภายนอกนะครับจากที่รีวิวอย่างละเอียดเลยนะครับ สีเขาการันตีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยไม่เคยทำนะครับแล้วก็ไม่เคยชนมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ สีจะค่อนข้างสดและสวยมากๆนะครับยังคงความเดิมของความเป็นสีโรงงานอยู่นะครับ ถัดมาก็จะเป็นช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างคันนี้นะครับ เบรก ตรงนี้ยังไม่ได้ทดสอบแต่อย่างใดนะครับ ก็ไปดูที่จานเบรกก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ไม่มีสนิมเกาะนะครับ แล้วก็ตรงคาลิปเปอร์ก็ไม่มีน้ำมันหรือว่าซีลแตกนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนโช้คนะครับ จากที่ลองกดๆดูนะครับ โยกๆดูนะครับ ไม่มีเสียงอาการโช้คตายหรือว่าโช้คเสียนะครับ ช่วงล่างทางด้านหลังนะครับ แหนบยังโอเคนะครับ ครบทุกเส้นนะครับ โช้คก็ไม่ตายนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันด้วยนะครับ แชสซีเพลาขับพร้อมใช้งานสุดๆนะครับสำหรับช่วงล่างคันนี้ สำหรับภายในคันนี้นะครับ ก็จะมีตำหนินะครับอยู่หนึ่งจุดนะครับ ซึ่งทางตัวผมเองนะครับ มองว่า ไม่น่าจะเป็นตำหนินะครับ หรือว่าถ้าใครมองเป็นตำหนิก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ นั่นก็คือตรง ที่ปิดเปิดกระจกไฟฟ้านะครับ ที่ทางเจ้าของรถเจาะใส่เข้ามานะครับ ตรงนั้นนะครับหลายๆท่านอาจจะมองว่าเป็นตำหนินะครับทำไมไม่ปล่อยให้เป็นมือหมุนเดิมๆอะไรประมาณนั้นนะครับ หรือว่าสะดวกยังไงก็อย่างนั้นละกันเนาะทางช่องก็ทำหน้าที่มารีวิวให้ชมนะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนใครจะมองว่าดีไม่ดียังไงก็ค่อยไปถกไปเถียงกันที่หลังนะครับ แต่นอกจากตำหนิตรงนั้นนะครับ ก็โดยรวมเลยนะครับสำหรับภายในใหม่มากนะครับ ก็จะมีแค่คราบเปื้อนเล็กน้อยนะครับ ที่เบาะทางด้าน คนขับแล้วก็คนข้างๆคนขับประมาณนั้น สำหรับราคานะครับของ Toyota Vigo Champ นะครับปี สองพันสิบสี่ นะฮะต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าราคากลางของเขานะครับอยู่ประมาณ สามแสน กว่าบาทนะครับแต่ทั้งนี้นะครับราคากลาง สามแสน กว่าบาทนั้นก็จะเป็นรุ่นที่ดีกว่านี้นะครับหรือว่าได้ accessory เพิ่มมากกว่านี้นะครับก็จะมีของแถมให้มากกว่านี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น standard แบบ standard เลยจริงๆนะครับเรียกว่าแทบจะไม่มี option อะไรเพิ่มเติมมาให้มากมายนักนะครับสำหรับตรงนี้ราคาของเขาก็เลยจะไม่ค่อยปรากฏตามท้องตลาดทั่วไปมากนักนะครับแต่ตรงนี้นะครับจากที่สอบถามดูนะครับทางเจ้าของนะครับก็อยากได้ประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะครับโดยประมาณนะครับทางนี้นะครับทางช่องก็จะลองพูดคุยต่อรองดูให้ก่อนนะครับในระดับหนึ่งนะครับเบื้องต้นนะครับได้ไม่ได้ยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับส่วนเรื่องสภาพรถนะครับทางช่องเองนะครับการันตีนะครับว่าพร้อมใช้งานเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับคันนี้นะครับก็จะติดอยู่ที่ราคานะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับยังไงก็ลองพูดคุยกันดูอีกทีนึงนะครับกับทางเจ้าของรถนะครับ อยู่ที่ตกลงนะครับระหว่างราคานะครับผู้ซื้อผู้ขายคุยกันนะครับตรงนี้ทางช่องจะไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่อย่างใดนะครับจะทำหน้าที่ที่ดีที่สุดก็คือพูดคุยนะครับต่อรองให้เบื้องต้นนะสำหรับคนที่อยากจะได้นะครับส่วนทางฝั่งคนขายก็เช่นกันนะครับทางช่องก็จะพยายามทำตัวให้เป็นกลางที่สุดนะครับเท่าที่ทำได้ ตรงนี้นะครับถ้าหากดูแล้วถูกใจยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วนะครับไม่ประทับใจกับคันนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับหรือนะครับในรอบถัดไปก็ทางช่องจะพยายามหามาให้ตรงสเปคที่สุดนะครับสำหรับสมาชิกที่ request เข้ามานะครับ แล้วก็ท่านอื่นๆนะครับ ทางช่องนะครับการันตีนะครับ ย้ำนะครับว่าไม่ทิ้งแน่นอนนะครับ ก็รวบรวมข้อมูลเอาไว้อยู่นะครับสำหรับรายรายการนะครับที่ทางเพื่อนๆสมาชิกในช่องนะครับ request เข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยนะครับ ทางช่องนะครับมีรายการอยู่แล้วในมือนะครับ อยู่ที่นะครับจะตามหาจนเจอไหมนะครับ และจะได้ตามสเปคที่ต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมตรงนั้นก็เดี๋ยวมารอดูในรีวิวอีกทีนึงครับ แต่ว่าการันตีนะครับจะตามหามาให้แน่นอนนะครับ ถ้ายังไงนะครับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ กับ Toyota Vigo Champ นะครับปี สองพันสิบสี่ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นนะครับ ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ